สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกชมจันทร์สวยๆน่ารักน่ารักแบบไม่ง่าย มือใหม่ก็ทำได้ด้วยริบบิ้นสี่เส้นนะ นี่นะคะ สวยๆน่ารักน่ารักแบบไม่ง่ายกันเลยค่ะ นี่นะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยนะ จะมีกรรไกร เหรียญ ริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตาระฆังเบอร์สอง เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ลีจะตัดริบบิ้นสี่เส้นที่ความยาว สี่สิบ เซนติเมตร รวบมารวมกัน พับจากด้านนอกเข้ามาด้านใน สิบสาม เซนติเมตร จะได้แบบนี้นะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไปแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันเลยนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา เราจะเอาเส้นด้านสั้นไว้ด้านบนทั้งสี่เส้น เส้นที่หนึ่งก็จะสวมด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองจะสวมด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สี่นะ กดตรงรอยพับ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่หนึ่ง แล้วก็เปิดออก ดึงเอาเส้นที่สามออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ เราก็จะได้เป็นฐานสี่ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เหรียญลงไป สานทับเหรียญทั้งสี่ด้าน เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้งสี่ด้าน กดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานทับเหรียญอีกครั้งหนึ่งนะ ทั้งสี่ด้านนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้งสี่ด้านอีกครั้ง กดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นพับไปด้านหลัง เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้า ขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงฐานนะ ก็ค่อยดึงริบบิ้นค่ะ พร้อมดูกลีบไปด้วยนะ เราจะจับกลีบให้แหลมแบบนี้นะคะ นี่นะนี่นะคะ ได้แบบนี้ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกนิดนึง เราก็จะได้แบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นแล้วนะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับอริบินเส้นที่หนึ่งขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองทับด้วยเส้นที่สาม แล้วก็เส้นที่สามทับด้วยเส้นที่สี่เราจะมีริบบิ้นเรียงกันมาสี่เส้นแบบนี้นะ เสร็จแล้วรวบมารวมกันค่ะ นี่นะคะ จับหมุนมานะ ลีจะให้สังเกตง่ายๆ ตัวนี้คือฐานของเส้นที่สี่นะคะ มองเห็นไหม นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะจับเอาริบบิ้นเส้นด้านนอกออกมา แบบนี้นะ จับริบบิ้นลงมาตรงๆแบบนี้ ขยับมาตรงปลายค่ะ แล้วก็เสียบลงไปตรงฐานนะคะ นี่นะ ของหลังเส้นที่สี่นี่นะ ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ ในแบบนี้นะ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะ จะได้แบบนี้ ดูความเรียบร้อยอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราจะไม่ให้กลีบริบบิ้นนะคะ ลงมาให้กระชับมากนะ ให้พองขึ้นมานิดนึง ให้อยู่ในแนวช่องของเขาเลยนะคะ แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นฝั่งด้านสั้นนี้นะคะ ออกให้เสมอตรงฐานนะ นี่นะคะ ตัดออกแบบนี้ทั้งสี่ด้านเลยค่ะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับอริบินพับมาด้านหน้า เสร็จแล้วจับตัวริบบิ้นพับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็เสียบลงไปตรงฐานนะคะ นี่นะ ฝั่งด้านที่เราตัดริบบิ้นออกนะคะ นี่นะ ค่อยๆดึงลงมาค่ะ พร้อมดูความสวยงามด้วยนะ จะได้แบบนี้ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความสวยงามอีกนิดนึง เสร็จแล้วเราก็จะมาจับกลีบขึ้นมานิดนึงนะคะ ให้เป็นตามแนวเลยนะ ทั้งสี่กลีบสี่ด้านเลยนะคะ นี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาติดสกอตเทปนะคะ ตรงด้านล่างนะ ตรงกลางเลย ติดลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ ในแบบนี้นะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบไม่ง่ายของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกชมจันทร์ สวยๆ น่ารักน่ารักแบบไม่ง่าย มือใหม่ก็ทำได้ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ